สวัสดีครับ เอฟ ซี หลังจากความพยายามของน้องเมย์มาประมาณ
สามวัน
นาน หลายวัน
ก็คือจริงๆคลอดวันที่สองนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ายังเหมือนมันมึนยาอยู่ช่วงแรกสองสองสามวัน
อือฮึ อ่า
ทีนี้หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะกระตุ้นน้ำนมนะคะแต่ก็ยังไม่มานะคะ
อือฮึ
วันนี้ดีใจมาก มาเท่านี้
มาแล้ว เย
เขาเรียกว่าน้ำนม้หยดแรกใน
ของ
ชีวิตของมิเกลกับมังกรนะคะ
แล้วก็ของเมย์ด้วย
ได้ใช่
เออ
คือไม่คิดว่าวันนี้จะจะมาเพราะปกติก็ก็ไม่เห็นเขามันออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเริ่มจัดตารางชีวิตได้นะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มเซตอะไรลงตัวปุ๊บก็เริ่มประคบร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บำรุงแล้วก็กินน้ำอุ่นเยอะตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
อ่า
วันนี้ลองแบบว่าเหมือนกับว่าบีบเล่นๆดูเนาะเทสสรุปว่าออกมา แล้วก็เหมือนออกมา มันจะออกมามากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเมย์ว่าจะลองใช้เครื่องปั๊ม เพราะอันเนี้ยเมย์ใช้มือปั๊ม มือตัวเองเนี่ยแหละ
จนถอดใจนะ เอฟ ซี จนถอดใจ
จนไม่ได้ถอดใจแต่คือมันก็มีการปวดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นิดนึง ทีนี้ก็เลยได้ถามคุณหมอที่เขามานวดเปิดท่อน้ำนมให้สองครั้งนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าให้กระตุ้นปั๊มให้น้องดูแล้วก็กระตุ้นปั๊มทุกๆสามชั่วโมงต่อจากนี้ไป
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอเขาจะมาประมาณหลังวันที่สิบ
อืม
มามามาเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากเลย พอคิดว่ากำลังคิดว่าเอ๊ะถึงว่าเราจะไม่มีน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่วันนี้ก็มาแล้วก็คือบีบเองกับมือ ก็เพิ่งเคยเห็นน้ำนมที่แบบออกมาจากจากเต้าเหมือนวัวนะคะ
ของเราด้วย
ของคน ก็เลยโอเค ประมาณนี้ก็โอเคแล้วอีกประมาณสองชั่วโมง พร้อมเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาจะกินนมเนี่ยก็ก็ก็จะให้เขาอ่ะกระตุ้นในการดูดนม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการปั๊มเครื่อง
เพราะน้ำนมแม่เนี่ยคือดีที่สุดแล้ว
ใช่
โอเค
ได้แล้วหนึ่งนิดนึงก็ยังดีเขาเรียกว่า เนี่ยหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งออน เอ้ยไม่ถึงออน
หนึ่งมิลลิลิตร
หนึ่งมิลลิลิตร สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับ สภาพหน้าอาจจะดูโทรมๆนิดนึง เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนตามเคยนะ นอนๆตื่นๆ นอนๆตื่นๆ ก็ เอ่อ เนี่ยแหละครับ มนุษย์ มนุษย์พ่อ มนุษย์แม่นะฮะ ดึกๆดื่นๆ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้นอน วันนี้น้องเต้าแฝดทั้งคู่ มีนัดกับหมอพร้อมกันเลยเพราะว่าเกิดวันเดียวกันหมอเขาก็เลยนัดวันเดียวกันเลยจะได้มา ที่โรงพยาบาลแบบสะดวกสะดวกนะฮะ เป็นนัด เช็คความเหลืองของร่างกายนะครับเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจว่าเช็คตัวเหลืองเหรอหรือว่าอะไรนี่แหละ ก็มีนัดหมอแปดโมงนะฮะแปดโมง แปดโมงเช้าถึง สิบสองนาฬิกานะฮะ เมื่อกี้ก็เพิ่ง อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ ให้น้องเขา แต่งตัว เช็ค ร่างกาย เช็คอึเช็คเยี่ยว แล้วก็ ให้ทานนมแล้วเรียบร้อยแล้วก็นอน รอบเช้านะ เมื่อวานนี้ตอนตอนกลางวัน เอฟ ซี น้องๆเขา หลับดีนะฮะหลับดีมากๆเลย อาบน้ำตอนช่วงบ่ายๆเสร็จ พอหลังจากบ่ายปุ๊บเขาก็นอนหลับแบบว่า หลับจนถึงประมาณ สองสาม ทุ่มนะฮะ ตื่นแค่ครั้งเดียว ตื่นครั้งเดียวระหว่างนั้นก็ปลุกขึ้นมากินนม แล้วก็นอนยาวไปเลย คือรู้สึกว่านอนสบายนะ เอฟ ซี อาจจะเป็นเพราะว่า มาอยู่ที่บ้านแล้วเขาไม่ได้ว่ามีใครมาตรวจนั่นตรวจนี่ แล้วก็ มันมันเงียบนะ เอฟ ซี ที่เนี่ยจะเงียบไม่ค่อย เหมือนที่โรงพยาบาลเท่าไหร่ อ้าว พูดปุ๊บก็ ตื่นขึ้นมาพาน้องมิเกล ออกไป รับแดดตอนเช้าด้วยนะฮะประมาณห้านาที ตอนที่โดนแดดน่ะน้องเขายิ้มนะ เอฟ ซี น้องเขายิ้ม ผมไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแสง โดนตรงเปลือกตานิดๆหรือเปล่าแล้วทำให้เขาเหมือนว่า เห็นอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเขาก็เลยยิ้มนะฮะ พอเราเราเคลื่อนตัวปิดเงาปิดปุ๊บเขาก็ อยู่เฉยๆพอโดนแดดปุ๊บเขาก็ยิ้มนะเดี๋ยวมีภาพให้ดู ส่วนน้องมังกรนี่น้องมังกร น้องมังกรก็หลับรอ เตรียมตัวเดินทางอยู่นะฮะ เออน้องมังกร เตรียมตัวเดินทางนะ เดี๋ยววันนี้จะไปหาหมอตามนัดนะฮะ โอเคห้องก็จะรกๆหน่อยนะ เอฟ ซี เตียงใช้เตียงทั้งหมดสามเตียง เอ่อ ก็ของทุกอย่างก็วางเป็นเหมือน เป็นเหมือนอ่า ห้อง อนุบาลไปแล้วนะฮะตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นของที่จะเตรียมไป ที่โรงพยาบาลนะเป็นชุด แล้วก็พวก ของต่างๆสำรองไว้เผื่อไว้นะฮะเป็นชุดเป็นอะไรต่างๆโอเคนะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะอ่ะเสียงลูก ทักทายน้องมังกรก่อน เดี๋ยวจะออกไปเดิน ทางไปหาคุณหมอนะครับ น้องมังกรจะไปหาหมอวันนี้นะครับ ขอ เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยนะครับ <laughs>
มิเกลยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มแล้วพ่อจะถ่ายรูปยิ้มเร็วๆแล้ว
โอเคครับ เอฟ ซี กลับบ้านกันนะฮะ กลับบ้านกันวันนี้พาน้องมาตรวจค่าเหลือง วันนี้มาตรวจค่าเหลืองของน้อง มังกรมิเกลนะฮะก็ สรุปว่าผ่านแล้วทั้งคู่ไม่มีค่าเหลืองเอโอเคพร้อมกลับบ้าน โอเควันนี้นะฮะอาบน้ำเสร็จ ต้าวแฝดนะฮะมังกรมิเกลก็แต่งตัว เป็นยังไงบ้างเมย์
แต่งตัวแบบพี่ดีจับ้แต่งให้
โอ คุณแม่คุณแม่กำลังตื่นเต้นนะฮะ อืม เป็นไงบ้างลูก น้องมิเกลวันนี้เนี่ยคือผลตรวจออกแล้วนะคะ ค่าเหลืองไม่มีแล้วนะคะไม่ต้องเข้าตู้อบแล้ว ส่วนมังกรก็ได้วิตามินมาเพิ่มหนึ่งตัว มิเกลบอกพี่สู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวก็จะโตขึ้นนะฮะ วันนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วแค่นี้นะคะ เอฟ ซี โบกมือ เอฟ ซี หน่อยครับ วันนี้ไปไม่เอา มังกรบอกไม่เอาครับ อ่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ เอฟ ซี แล้วก็เลยแต่งตัวให้น้องเขา ก็เลยถ่ายภาพมาให้รายงานตัวให้ เอฟ ซี สักนิดนึง เมื่อวานก็นอน นอนไม่ค่อยกวนนะ เอฟ ซี ไม่ค่อยกวนช่วงนี้ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ หลังอาบน้ำเสร็จอันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆหัวยัง เปียกๆอยู่เลย ครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะของต้าวแฝดน้องมังกรกับน้องมิเกลวันนี้ซึ่งเราไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะ ตรวจวัดค่าเหลืองของ น้องทั้งคู่ซึ่งผมเองก็กังวลใจกับน้องมิเกลอยู่เพราะว่าก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลเราก็ทราบกันอยู่เนาะว่าน้องเขามีอาการตัวเหลืองอยู่นิดนึงก็ได้เข้าตู้อบ ยู วี ที่เป็นแสงสีฟ้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าผ่านนะฮะผ่านก็โชคดีไปกลัวว่าน้องจะได้ต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจอีกรอบนึง แล้วก็ อบอีกรอบนึงนะ เอฟ ซี ก็กังวลอยู่ในตอนเช้าๆ พอไปถึงปุ๊บทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดีแต่ว่ามี มังกรนะฮะน้องมังกร มีวิตามินบางตัวที่ขาดแต่คุณหมอก็ให้เสริมขึ้นมาซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นธรรมดาที่บางที เลือดต่างๆเนี่ย ของน้องเนี่ย อาจจะมีการคนนึงได้เยอะคนนึงได้น้อยอะไรเงี้ยก็ได้ให้ คำแนะนำประมาณนี้ก็ได้ให้วิตามินมาเพิ่มนะฮะแล้วก็ติดตาม อาการอีกประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหน้าว่าจะเป็นยังไงซึ่งตอนนั้นน่ะคุณหมอบอกว่า คุณพยาบาลบอกว่าเขาจะมีการตรวจ ความคืบหน้าของพัฒนาการเด็กด้วยว่าน้องเขา ยกคอได้ไหมแล้วก็สิ่งที่เด็กควรจะทำได้เนี่ยมีอะไรบ้างเราก็ต้องมานั่ง checklist ดูแล้วก็ดู เช็คไปตาม checklist นะฮะว่าน้องเขาทำนู่นทำนี่ได้ไหมเพราะบางทีอาจจะตรวจเจอบางอย่างซึ่งผิดปกติกับน้องนะฮะ วันนี้ก็ได้ความรู้ไปด้วย ก็ดีใจใน เอฟ ซี วันนี้ มี คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่คือมีอะไรให้ลุ้นทุกวันเลย ก็ ผ่านไปได้ในวันนี้ก็ ดูแลพยายามให้ดีที่สุดนะฮะให้ดีที่สุดให้ ให้น้องเขาแข็งแรงนะครับ ก็ วันนี้ก็มาจบ คลิปด้วยบ้านย่าหน่อยนะฮะ วันนี้ย่าหน่อยก็มาทำความสะอาด พื้น กับทีมช่างนะฮะทีมช่างก็มาทำความสะอาดพื้นบ้านก็จะพร้อมแล้วที่จะมาเข้าอยู่ เร็วๆนี้นะฮะ เอฟ ซี เร็วๆนี้โอเค คลิปนี้สำหรับวันนี้อัปเดต ชีวิตของ ต้าวแฝดกับ Mayday Story นะครับน้องมังกรน้องมิเกลก็ประมาณนี้ครับผม
เป็นไงบ้างครับ คุณพ่อปากเหม็นไหมปากเหม็น เป็นไงบ้างชีวิต สบายดีไหม สบายดีเนาะ เป็นไงบ้างครับ คุณพ่อปากเหม็นไหมปากเหม็น เป็นไงบ้างชีวิต สบายดีไหม สบายดีเนาะ เป็นไงบ้างครับชีวิตวันนี้ เมื่อวานนอนสบายเลยเดี๋ยววันนี้ให้นอนทั้งวันเลยนะ นอนสามชั่วโมงแล้วก็มากิน กินนมนะ